พระคาถามหามนต์ทิพย์ พระคาถามหามนต์ทิพย์นี้ แต่เดิมเป็นบทสวดมนต์ที่เก่าแก่โบราณมาก ย่อมาจากบทสวดมหาสาวัง อันทรงอานุภาพและมีความศักดิ์สิทธิ์มาก ใช้สวดในพระราชพิธี เพื่อเป็นสิริมงคลมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี ใช้สวดสมโภชพระพุทธรูปและอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตั้งแต่อินทรกำลังแห่งพระอินทร์ พรหมะกำลังแห่งพระพรหม จักกวัตติกำลังแห่งพระมหาจักรพรรดิ เทวากำลังแห่งทวยเทพ อิสีตบะยานแห่งพระฤาษีมุนี คุณวิเศษแห่งพระมุนี สัปปุริสะความดีแห่งสัปปบุรุษคนดีทั้งหลาย และพุทธปัจเจกพุทธ อรหัตตะคือบารมีแห่งคุณพระพุทธเจ้าทั้งหลาย รวมถึงพระปัจเจกพุทธเจ้า และพระอรหันต์เจ้าทั้งหลายที่ทรงไว้ซึ่งวิชาและความสำเร็จอันเป็นไปในโลกทั้งหลาย โดยไม่มีความขัดข้อง ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้า ส่วนท่อนที่สองจะกล่าวถึงอานิสงส์คุณแห่งการบำเพ็ญบารมีว่าจะนำมาซึ่งพระเดชความสำเร็จทั้งหลายทางโลกและทางธรรม และด้วยการให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนามัยปัญญา จะอำนวยผลให้ถึงพระนิพพาน ความหลุดพ้น และผลบุญที่ได้ยังนำมาซึ่งยศตบะความสุข และรูปร่างอันดีงามสมบูรณ์พร้อม จะตะวีสติเทสนัง เป็นคำย่อจากคัมภีร์ การสวดทิพมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้สวด เพื่อให้มีอายุวรรณะสุขะพละ เพื่อส่งกุศลให้ผู้ป่วยทุเลาจากการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือสวดส่งกุศลให้หลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่มีอายุมาก ให้มีพละกำลัง หรือสวดเพื่อบรรเทาเวทนาหรือสืบชะตาต่ออายุตน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอายุวัฒนังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ สังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ วายโยจะพุทธคุณังอะระหังพุทโธอิติปิโสภควานะมามิหัง อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ ยาวะจะธัมเมตังอะระหังพุทโธอิติปิโสภควา นะมามิหังสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ วายโยจะสังขานังอะระหังพุทโธ อิติปิโสภควา นะมามิหังสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ เตโชจะพุทธคุณังอรหังพุทโธ อิติปิโสภควา เตโชจะพุทธคุณังอรหังพุทโธ อิติปิโสภควานะมามิหัง อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ เตโชจะธัมเมตังอรหังพุทโธ อิติปิโสภควานะมามิหังสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ เตโชจะสังฆานังอรหังพุทโธ อิติปิโสภควานะมามิหัง สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ อาโปจะพุทธคุณังอรหังพุทโธ อิติปิโสภควานะมามิหัง อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ อาโปจะธัมเมตังอรหังพุทโธ อิติปิโสภควานะมามิหัง สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ อาโปจะสังฆานังอรหังพุทโธ อิติปิโสภควานะมามิหัง สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ ปัทวีจะพุทธคุณังอรหังพุทโธ อิติปิโสภควานามามิหัง อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ ปัทวีจะธัมเมตังอรหังพุทโธ อิติปิโสภควา นามามิหัง สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ ปัตวีจะสังฆานังอรหังพุทโธ อิติปิโสภควา นามามิหัง สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ อากาสาจะพุทธคุณังอรหังพุทโธ อิติปิโสภควานามามิหัง อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ อากาสาจะธัมเมตัง อรหังพุทโธ อิติปิโสภควานามามิหัง สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ อากาสาจะสังฆานังอรหังพุทโธ อิติปิโสภควานามามิหัง สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ วิญญาณังจะพุทธคุณัง อรหังพุทโธ อิติปิโสภควานะมามิหัง อรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ วิญญาณังจะธัมเมตังอรหังพุทโธ อิติปิโสภควานะมามิหัง สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ วิญญาณังจะสังขานังอรหังพุทโธ อิติปิโสภควานะมามิหัง สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกลานิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ ทาตุปาริสาพุทธานุภาเวนะ สัพพทุกขา สัพพพยา สัพพโลคา วิมุจจันติ อิติอุทธมโท ติริยัง สัพพทิ สัพพตตายะ สัพพาวันตัง โลกังเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา สหขะเตนะเจสตะ จะตุทิสัง ภริตวาวิหรติ สุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชฌติ นะปาปะกังสุปินัง ปัสสติมนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติ เทวตาลักขันติ นาสะอัคขิวา วิสังวา สัทธังวา กะมติ ตุวัฏัง จิตตังสมาธิ ยติมุขวันโน วิปสีทติ อสัมมุลโห กาลังกะโลติอุติลัง อปติวิชันโต พมโล กูปะโคโหติ อิติอุทธมโทติริยัง อเวลังอเวลา สุขชีวิโนกตัง ปุญญัง พลังไมหัง อเวลาสุขติชีวิโนกตัง ปุญญพลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ โสทีโหนตุนิรันตลุงอรหังพุทโธ อิติปิโสภควานามามิหัง